พาเพื่อนๆไปใช้เกจจับเวลานะครับ ของ F1Dracing สามารถจับเวลาได้ 2 แบบนะครับ ก็คือจับเวลาด้วยความเร็ว แล้วก็จับเวลาด้วยระยะทางนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการใช้จับเวลาด้วยความเร็วก่อนแล้วกันนะครับ จับเวลาด้วยความเร็วเราจะต้องตั้งค่า start แล้วก็ stop ให้มันนะครับ ว่าเราจะให้มันไปเริ่มที่ไหนแล้วก็ไปหยุดที่ตรงไหนนะครับ กดปุ่มตรงกลางแล้วก็กดปุ่มข้างบนค้างไว้นะครับแล้วกดปุ่มตรงกลางไปตรงคำว่า parameter ให้เลือกคำว่า speed นะครับ ถูกแล้ว อันนี้คือ start เราจะให้มันเริ่มที่ความเร็วเท่าไหร่ อันนี้ผมให้มันเริ่มที่0นะครับ อันนี้ stop มันจะไปหยุดเวลาที่เท่าไหร่เพื่อนๆ กดปุ่มขึ้นลงนะครับ สมมุติว่าอยากให้มันจับเวลา0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใส่แบบนี้นะครับ แล้วแต่ครับ8 0ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใส่แบบนี้นะทีนี้ผมขอลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมจับเวลาที่0ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะ กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ครับ มันจะตอบให้เรา save เรากด yes ครับ เนี่ยฮะ พอมามันก็จะบอกว่ามันจะเริ่มสตาร์ทที่0นะ แล้วก็ไปหยุดที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค เพื่อนๆ แค่กดปุ่มตรงกลางไปที่ auto นะครับ เสร็จแล้วก็ออกรถไปเลยครับ ไป เหยียบ ไป โอเค ได้มา1 run แล้วนะครับสำหรับ run ถัดมานะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยให้มัน auto ไว้แบบนี้นะ แล้วก็ต่อไปก็เข้าเกียร์แล้วก็ไปเลยครับ ไปแบบนี้ครับ ได้มา3 run แล้วไปต่ออีกหน่อยครับโอเค แค่หยุดรถให้เป็นศูนย์นะครับ มันก็จะหยุดของมันเองนะฮะ โอเค นี่นะครับ อันนี้คือโหมด auto นะครับ แล้วก็โหมด manual นะครับ กดปุ่มตรงกลางไปปุ๊บ เนี่ยครับ มันจะให้สตาร์ทด้วยปุ่มข้างบน แล้วก็ stop ด้วยปุ่มข้างล่างนะ ผมลองกดดูนะ ปุ๊บ start stop เห็นไหมครับ ได้มาอีก run ที่6แล้วครับ เห็นไหมข้ามไปนะครับ ผมกด enter ไปที่ run number ผมทีนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเวลาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็กดไปที่ run number แล้วก็กดปุ่มขึ้นลงนะครับพี่ก็จะเห็น run 1 run 2เห็นไหม3 4 5 6เห็นไหมครับเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะครับ ตัวเลขที่ดีที่สุดมันจะขึ้นสีเขียวอย่างนี้ฮะ run 1เขาบอกว่าได้เวลาที่1วิ 1.54 วินาทีนะฮะ มัน diff หมายถึงว่าแตกต่างจากรอบที่แล้ว รอบที่แล้วมันเป็น0นะครับ มันก็เลยเท่ากัน แล้วก็มี top speed เห็นไหม20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง run ที่2นะฮะ ได้ 3.73 วินาที เนี่ยมันบอกว่า diff จากรอบที่แล้วไป 2.19 วินาทีนะฮะ top speed ที่ 20 เหมือนกัน เห็นไหมวิธีอ่านนะฮะ อ่ะ ดู run เรื่อยนะฮะ เนี่ยฮะ เราสามารถใส่ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจับเวลาด้วยระยะทางนะครับ หรือที่เรียกว่าอะไรอะ quarter mile 1,000เมตร 600 เมตรนะฮะ อันนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ กดปุ่มกับตรงกลางกับข้างบนค้างไว้นะครับ เรื่อง enter ไปตรงพารามิเตอร์นะครับ เลื่อนหาคำว่า Q mile แบบนี้นะครับ แปลว่า quarter mile นะฮะ ค่า default ที่มาจากโรงงานมันจะเริ่มที่0แล้วก็ไปจบที่ 402 เมตร มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้ ทีนี้เราอยากให้มันจบที่เท่าไหร่ ก็ปรับขึ้นปรับลงครับ เนี่ยฮะ 402 เมตร หรือว่า 600 เมตร 1,000 เมตร อะไรเพื่อนๆก็ปรับเอาเองนะฮะ ในที่นี้เดี๋ยวผมลองปรับเล่นๆดูครับ 20 เมตร 10 เมตร ติดลบด้วยเลย เนี่ย ผมลองปรับ 10 เมตรให้เพื่อนดูนะ เนี่ย มันจะสตาร์ทที่ 0 เมตร แล้วก็ไปจบที่ 10 เมตร รถวิ่ง 10 เมตร มันก็จะจับเวลาให้นะฮะ กดตรงกลางค้างไว้แล้วก็กด yes เนี่ยฮะ มันก็จะเริ่มที่ 0 เมตร ไปจบที่ 10 เนี่ยครับ หน่วยมันหน่วยเป็นเมตรอย่างนี้นะฮะ เพื่อนๆกดตรงกลางไปที่โหมด auto นะครับ ให้มันจับเวลาอัตโนมัตินะ โอเค เดี๋ยวออกรถไปเลยครับ ไป 10 เมตร มันก็จะหยุดเวลาให้อัตโนมัตินะครับ โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็กด auto ไว้นะครับ แล้วก็ออกรถไปเลย โอเค เนี่ยฮะ ก็ได้มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับ ตัวเลขกดไปที่ run number ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มขึ้นลง เนี่ยฮะ run ที่ดีที่สุดนี่ครับ สีเขียว แย่ที่สุดสีขาว เอ้ย ไม่ใช่สีแดง โอเค ดูสีเขียวก่อน เขาบอกว่า run ที่ดีที่สุดเนี่ยฮะ 1.99 วินาทีนะครับ แล้วก็มี diff จากรอบที่แล้ว diff ติดลบนะครับ diff ติดลบหมายความว่าเวลามันเร็วขึ้น เร็วขึ้น 0.18 วินาทีนะครับ แล้วก็มี top speed ที่ 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ โอเค การจับเวลาทั้งสองแบบนะครับ ดูกันไปแล้วนะฮะ ก็ท่านใดสนใจสมาร์ทเกจก็ทักมาที่เพจ F1Dracing ได้เลยนะครับ